สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับวันนี้ผมมารีวิวแปลงที่ดินที่บ้านพร้าว อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ตรงนี้เป็นบ้านเป็นโครงการวิวเขานะครับบ้านสวนวิวเขาบ้านพร้าวนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่2แปลงครับวันนี้เราปิดไป1แปลงครับแปลงข้างในครับแปลง4ตารางวาละ 4,200 ครับ วันนี้ลูกค้ามาครับจับจองไปแล้วครับ1แปลงตอนนี้เราเหลือแปลงสุดท้ายเหลือ2แปลงสุดท้ายนะครับแปลงหน้าติดถนนนย305ครับ ถนนรังสิตนครนายกนะครับด้านหน้าครับนี่ครับคือถนนรังสิตนครนายก แล้วก็คลองรังสิตนครนายกนะครับข้างหน้าเราหน้าแปลงเลยแล้วก็หน้าแปลงเราจะมีคลองน้ำครับสามารถใช้น้ำได้ครับ ดึงน้ำเข้ามาใช้ในแปลงได้ครับแปลงตรงนี้จะมีอยู่สองแปลงครับเนื้อที่ทั้งหมด แปลง4ตัวนี้ครับจะเนื้อที่อยู่ที่791ตารางวากับแปลงนี้จะเหลืออยู่ที่784ตารางวาครับ หน้ากว้างประมาณ97ลึกประมาณ33นะครับ นี่ครับพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่หน้ากว้างมากครับ หน้ากว้างใช้สอยได้แบบ มันเป็นหัวยังดีครับหน้ากว้างหลังแคบครับก็ด้านหน้านี้เรามีระยะร่นนะครับ3งาน มีประมาณ3งานครับแต่ว่าเราใช้สอยได้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ของพื้นที่ระยะร่นแบบอนาคตเป็นการสร้างถนน4เลนนะครับตรงนี้จะหน้าแปลงจะมีถนน4เลนเราสามารถใช้สอยได้นะครับ สามารถมีน้ำเราทำเป็นศาลากลางศาลาพักน้ำไปครับด้านหน้าทำเป็นศาลาพักผ่อนได้ดึงน้ำเข้ามาในแปลงใช้งานได้ใช้งานใช้สอยได้ปกติครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมนะครับเป็นของ โครงการเป็นของหลวงเลยนะครับใช้งานได้หม้อแปลงก็อยู่หน้าแปลงครับไม่ต้องกลัวไฟตกนะครับ ถนนก็เป็นถนนหินโคกกว้าง6เมตรนะครับเป็นถนนสาธารณะนะครับ มอบให้อบต.ดูแลนะครับ นี่ครับสวยงามมากด้านหลังเราจะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ หรือเขาจะเรียกวิวเขาช้างหมอบครับข้างหลัง ถ้าอนาคตต้นไม้ไม่มีก็จะสวยงามมากครับจะเห็นวิวเขาชัดเจน นี่ครับสนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ2แปลงสุดท้ายนะครับ 0891584880 นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ